ครับก็สวัสดีชาวมังงะทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับช่อง MGL วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดอังเปาไร้เทียมทานจากเพจเคล็ดลับวิชากำลังภายในเดี๋ยววางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคเราไปต่อกันเลยกับตอนที่เก้าถึงยี่สิบเราไปกันเลยครับ เห็นได้ชัดเลยว่าท่านพ่อเองก็หวังในตัวเราอยู่เช่นกัน ดูเหมือนจะรุนแรงแต่ความจริงแล้วมันก็แค่การทดสอบตัวเรา มาถึงขนาดนี้แล้วองค์ชายใหญ่ก็ยังทรงหัวเราะได้ ฮึ่มๆขยะก็คือขยะวันอังค่ำล้านในตำหนัก ลู่ดีตอนนี้แกหลุดจากตำแหน่งองค์ชายแล้ว และถูกท่านพ่อทอดทิ้ง ต่อให้วรยุทธ์ของแกฟื้นคืนแล้วยังไง ในอนาคตแก จะเอาปัญญาที่ไหนมาแก้แค้นข้า ลู่หยุน หลังจากเดือนสามเจ้าต้องเตรียมตัวเดินไปที่สำนักไทอีด้วยล่ะ เจ้าอย่าทำให้ราชวงศ์ต้าสิงเราต้องอับอายผู้อื่นล่ะ พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ อืม เจ้าไปได้ ความแข็งแกร่งขององค์ชายใหญ่นั้นไม่ธรรมดา ลู่หลีขอข้าดูหน่อยเถอะว่าเจ้าจะไปได้สักแค่ไหนเชียว ตำหนักขององค์ชาย ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นบ้านของเราสินะ แอด พวกเราจะทำยังไงดี องค์ชายท่านยังไม่ตาย พวกเราคิดถึงท่านเหลือเกิน เยอะ อืม ดูภาพประกอบไปด้วยนะทุกคน จะได้เข้าใจ เออ ราชวงศ์ต้าสิงนั้นดูเหมือนจะทรงพลังแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงราชวงศ์เล็กๆของแคว้นซิ่งไฮ้ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่สุดคือลู่ฉวน ปรมาจารย์ด้านการต่อสู้ บริเวณโดยรอบราชวงศ์ต้าสิงได้มีราชวงศ์อีกมากมายอาศัยอยู่พวกเขาต่างก็วางแผนที่จะยึดครองกันและกันอยู่เสมอ และที่ชายแดนก็จะมีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา แต่เหล่าราชวงศ์ที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองจากสำนักไทยี จะส่งเหล่าองค์ชายของตัวเองมาที่สำนักไทยีเพื่อฝึกฝนและเรียนรู้วรยุทธ์ ลู่ชวนเองก็มาที่นี่เหมือนกัน เขาได้เรียนตำราวรยุทธ์ขั้นสูงของสำนักไทอีซึ่งเป็นสิ่งที่ราชวงศ์ต้าสิงนั้นไม่มี วรยุทธ์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสอนต่อกันได้จะต้องไปเล่าเรียนที่สำนักไทอีเท่านั้น ไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นศิษย์ทรยศ ถูกทำร้ายวรยุทธ์และกลายเป็นคนไร้ค่า นอกจากจอมยุทธ์ที่แข็งแกร่งแล้วยังมีบุคคลที่มีสถานะเหนือกว่าอีกขั้นหนึ่ง นั่นก็คือนักปรุงยา แม้แต่ในสำนักไทอีเองก็ยังไม่มีนักปรุงยา แค่เพียงขั้นหนึ่งของนักปรุงยาบางทีก็อาจจะมีอำนาจล้นฟ้าเลยก็ได้โลกนี้มีเพียงผู้แข็งแกร่งและอ่อนแอ ตอนนี้เราได้เสียจุดยืนขององค์ชายไปแล้ว ลู่หยุนเองก็ยังกลัวการที่เรายังคงอยู่ที่ตำหนัก เขาจะต้องหาเรื่องจัดการเราอีกแน่ ถ้าหากว่าต้องการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ ตอนนี้เราเป็นเพียงจอมยุทธระดับเจ็ด แต่ต่อให้เราฝึกฝนหนักแค่ไหนมันก็คงยังห่างไกลจากเหล่าตาแก่พวกนั้น ขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปเราจะต้องแย่แน่ๆ คงทำได้แค่หวังพึ่งระบบอังเปาแล้วล่ะ วันต่อมา ใกล้จะครบยี่สิบชั่วโมงแล้ว เราไม่รู้เลยว่ารอบนี้อังเปาจะเปิดอะไรให้เรา เออ มาแล้ว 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 คุณได้รับอังเปา ตืด ยินดีด้วยค่ะนายท่าน ท่านได้รับวรยุทธ์ระดับห่วงขั้นสูง ขวามือคิงคองโย นี่คือวรยุทธ์ระดับห่วงงั้นเหรอ รัชทายาทราชวงศ์ลู่หลี ระดับโพเทียนขั้นเจ็ด สายไม่มีวรยุทธ์ก้าวพริบตาระดับเหลืองใกล้ขั้นสูงสุด ฝ่ามือคิงคองระดับเหลืองใกล้ขั้นสูงสุด เราที่วรยุทธ์เคยสู้ใครไม่ได้เลย ตอนนี้ไล่ขั้นใกล้สูงสุดมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ยอด ตูม ในราชวงศ์ยังไม่มีใครที่ได้รับระดับเหลือง ถ้าเป็นแบบนี้ถึงต่อให้เจอกับโพเทียนขั้นสิบเราก็ชนะ ฮือฮือ แต่ถ้าเทียบกับฮวน ฮวนกูขั้นต้น ก็ยังห่างชั้นอยู่ต้องรีบเพิ่มพลังให้เป็นหัวเทียนขั้นแปดหรือไม่ก็ขั้นเก้าไปเลย เราในตอนนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว ที่เคยสู้กับจัวเชียนก็ยังไม่ได้เลยสักนิด ท่านรัชทายาทกำลังพักผ่อนห้ามเข้าไปรบกวนนะ บอกให้ลู่หลีออกมา ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับเขา จะเรียกก็เรียกดีๆ จะส่งเสียงดังทำไม ออกมาสักทีนะ หลิวอินอิน นางมาทำไมนะ แถมคนที่อยู่ข้างหลังนางก็เป็นพวกชนชั้นสูงในเมืองกันทั้งนั้น มีทั้งพวกวรยุทธ์สูงส่ง มีทั้งพวกอำนาจล้นมือ ไม่ใช่คนธรรมดาสักคน หลิวอินอิน เจ้ามาที่นี่ทำไม หลิวอินอิน กล่าวกันว่าเป็นสาวงาน อันดับหนึ่งในราชวงศ์หวัง องค์หญิงผู้สูงศักดิ์ สกุลหลิว หนึ่งในสองสกุลการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง สถานะในตอนนี้ นี่คือคู่หมั้นของลู่หลี อนาคตสนมเอกรัชทายาท ลู่หลี ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเพียงแค่คนไร้น้ำยา แต่ไม่คิดว่าเจ้าจะร้ายกาจยิ่งกว่าเดรัจฉาน ขนาดแม่เลี้ยงของตัวเองก็ยัง ที่ข้ามาในวันนี้ก็เพื่อต้องการยกเลิกงานหมั้นของพวกเรา ข้าจะแต่งงานกับเดรัจฉานอย่างเจ้าไม่ได้ องค์ชายข้าได้ยินมาว่าตำแหน่งองค์รัชทายาทของท่านกำลังสั่นคลอน ท่านในตอนนี้ไม่คู่ควรกับแม่นางอินอินและโปรดวางมือซะเถอะ ไม่ได้นะ มั่นกันไว้แล้วจะยกเลิกไม่ได้ แบบนี้รัชทายาทจะจัดการกันยังไงล่ะ นางหนูเจ้าไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ แม้แต่องค์ชายของเจ้าก็ยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย ข้าว่าจะรีบเก็บข้าวของแล้วย้ายแล้วย้ายมาเป็นสาวใช้ของข้าจะดีกว่า ฮึฮึฮึอืม โอ้ ที่แท้ก็มาถอนหมั้นนี่เอง ถูกต้อง เจ้าไปที่วังหลังแล้วบอกฝ่าบาทซะ เชอะ เจ้าตบข้า หลิวอินอิน เจ้ามีฐานะเป็นคู่หมั้นของข้า แต่กลับไปอยู่ใกล้ชิดกับพวกหมาแมวทั่วไป นี่มันจะหมิ่นเกียรติข้าเกินไปหน่อยแล้วมั้ง แถมวันนี้ยังจะมาถอนหมั้นอีก เจ้าคน เจ้าคงคันมากสินะ ที่ข้าตบสั่งสอนเจ้ายังถือว่าเบา ถ้าเอาหน้าเจ้ายังกล้าก่อเรื่องอีก ข้าจะตัดขาเจ้าทิ้งซะ โอ้ พระเอกโหดจังเว้ย รู้ดี เจ้าจะเอายังไงกันแน่ เจ้าบุกวังของข้า คำก็เลรฉาน สองก็คำเลรฉาน ตอนนี้ยังจะมาถามอีกเหรอ ว่าจะเอายังไง เจ้าจะกลับบ้านไปอาบน้ำนอนรอวันเข้าวังมาปฏิบัติข้า หรือจะเลือก สมคบคิดกับหมาแมวพวกนี้ตัดอนาคตของตัวเอง องค์ชายท่านมันก็ แค่คนไร้ค่ายังจะกล้ามาพูดแบบนี้กับแม่นางอินอินอีกงั้นหรอ ข้าว่าท่านอย่าปากดีให้มากจะดีกว่า ไม่อย่างนั้น พัดเหล็กในมือข้าคงไม่ไว้ชีวิตท่านแน่ หวงฟูเทา อย่าคิดว่าพ่อของแกเป็นแม่ทัพปกป้องเมือง แล้วจะมาอวดดีกับข้าได้ ย่า เอ้ย โอ้ เอาอะไรเนี่ย อ่อนหัดจริงๆให้ข้าสอนให้ไหม ว่าวรยุทธ์ที่แท้จริงมันเป็นยังไง ย่า ฝ่ามือคิงคอง เอื้อ อะไรกัน ตูม ประเด็ง แกมันกระจอกเกินไป อี โอ้โหจับโยนข้ามหลังคาเลยทีเดียวนี่มัน จะ สุดยอดเลย แล้ว มีใครยังมีปัญหาอีกไหม หืม ไม่มีฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จริงไม่ใช่ว่าวรยุทธ์ของเจ้าโดนทำร้ายไปหมดแล้วงั้นหรือแล้วทำไมถึง เจ้านี่ไปอยู่หลังเขามาได้ไงกันไม่รู้ได้ไงว่าตอนนี้ข้ากำลังสิ้นหวัง พลังที่แท้จริงของข้าก็ได้ตื่นขึ้น เห็นแก่ที่เจ้าเป็นคู่มั่นของข้า เรื่องวันนี้ข้าจะยกโทษให้ ตอนนี้ก็ไสหัวไปได้แล้ว อยู่บ้านเป็นเด็กดีรอวันที่ข้าไปสู่ขอ พวกเรากลับ ข้าจะต้องชำระแค้นครั้งนี้ให้ได้ พูดรู้อยู่ว่าเราตกต่ำก็มาซ้ำเติม รอดูได้เลย ว่าข้าจะจัดการกับเจ้ายังไง ฮ่าฮ่าฮ่า ลู่ดีคนก่อนนั้นกลัวหลิวเจียนเฟิ่งพ่อของหลิวอินอิน แต่ลู่ดีคนนี้ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น เอ๋ องค์ชายสุดยอด จริงสิพวกเราเหลือเงินเท่าไหร่ ระบบรอบนี้หักห้าพันสองตำลึง ไม่อย่างนั้นระบบ จะเอาอังเปาสามใบ เรียนองค์ชายตอนนี้เราเหลือเงินเพียงหนึ่งร้อยตำลึง เบี้ยประจำสำนักราชวงศ์ก็ยังไม่ได้ส่งมา หา มีแค่หนึ่งร้อยตำลึงเนี่ยนะ องค์ชายก่อนหน้านี้ท่านไปเที่ยวหอโคมเขียว ใช้เงินเป็นน้ำ พี่ชายคะ มานี่สิจ๊ะ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะจ๊ะ ในวันนี้เองรู้ดี ก็ระลึกได้ว่าความน่ากลัว ของการใช้เงินที่หอโคมเขียวเป็นยังไง เข้าใจแล้วไม่ต้องพูดต่อแล้ว อืม มีทางไหนจะหาเงินได้บ้างเนี่ย เบี้ยหวัดประจำ ก็ถูกท่านพ่อยกเลิกไปแล้ว ต่อไปเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แม่งเอ้ย เจ้าของร่างนี่มันโง่เง่าจริงๆ จ่ายไปตั้งสองพันตำลึง ยังไม่ทันได้แตะร่างกายของ ว่าที่เมียด้วยซ้ำ แต่เงินก็ปลิวออกไปนอกกระเป๋าแล้ว เอ้ย เข้าใจแล้วครับองค์ชาย ไม่มีเบี้ยหวัดประจำแล้วงั้นหรอครับ เบี้ยหวัด เอ้ย ไม่มี เก็บอาการหน่อย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยไม่ใช่หรอไง ครับ องค์ชาย หนทางหาเงินข้าคิดไม่ออกจริงๆ ช่างเถอะ คิดมากไปก็เท่านั้น ข้าจะหาทางเอง แคว้นซิ่งไฮ้มีสี่เขต แบ่งเป็นเขตหยวนตัน เขตยาสมุนไพร เขตมืด เขตอาวุธ เขตหยวนตัน เน้นขายหยวนตันเป็นเขตเมืองที่แข็งแกร่งที่สุด เขตต่อมาเขตสมุนไพร ขายพวกโอสถ แล้วก็เขตมืดมีมือสังหารมืออาชีพรับภารกิจทุกชนิด เป็นเขตที่ทำมืดสุดๆ สุดท้ายเขตวรยุทธ์ เฮ้อ น่าเสียดายที่ราชวงศ์หวัง ยังห่างชั้น อีกขั้น ถ้ามีเขตวรยุทธ์ กับเขตมืดอยู่แล้วก็อยากไปดูเขตหยวนตัน กับเขตสมุนไพรยังทำไม่ได้เลย เมืองใต้เขตยุทธ ท่อนพาพิฆาต วรยุทธ์ สำหรับระดับต่ำกว่าเหลืองราคาเพียงห้าร้อย อีแปะเท่านั้น ใครสนใจมารับได้เลย จ้างองครักษ์ห้านาย เงินเดือนเดือนละสองเหรียญเงิน ค่าวรยุทธ์ระดับโหเทียนเดือนละยี่สิบเหรียญเงิน โรงฝึกวรยุทธ์ตระกูลฉินเปิดรับลูกศิษย์แล้ว เพียงเดือนละสิบสองตำลึง เงินรับประกันขึ้นระดับโพเทียนแน่นอน เกาะเงินสลักลาย ระดับฟ้า หนึ่งชุดห้าเหรียญทอง โอ้โห ประกาศขายของเยอะแยะ วรยุทธ์นั้นไล่มาง่าย แต่จะให้ชำนาญนั้นยาก นี่เจ้าระบบ ถ้าหากว่าเราสามารถขายวรยุทธ์ที่ไล่มาได้ อย่าว่าแต่ห้าพันตำลึงเลย จะแสนตำลึง ก็ไม่ใช่ปัญหา ก้าวพริบตากับฝ่ามือคิงคองขายได้ไหม ระบบก้าวพริบตากับฝ่ามือคิงคอง ขายได้ไหม ไม่ได้ หากผู้ต้องการยกวรยุทธ์ให้คนอื่นมีเพียงวิธีเดียว คือไปให้ถึงขั้นฮวนกูแล้วเปิดใช้ระบบจับอังเปา อืม ช่างมันเถอะ งำงำงำ อองเชียวป้าจัดเวทีประลองอีกแล้ว รีบไปดูเร็ว ได้ยินว่าครั้งนี้ เปิดเดิมพัน เปิดเดิมพันไว้ หนึ่งพันตำลึง ใครที่ชนะก็จะได้เงินหนึ่งพันไปเลย โอ้ มีอะไรน่าดูด้วย อ๋องเฉียวป้าวรยุทธ์ล้ำเลิศ แม้แต่หัวเทียนขั้นเจ็ดยังชนะเขาไม่ได้เลย ที่เขาจัดเวทีประลองขึ้นมาก็เพื่อประกาศศักลาไม่ใช่หรือไง ตอนนี้ยังจะมีไอ้โง่ที่ไหนกล้าประลองกับเขาอีกหรือไง ไอ้โง่ ฮ่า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 คิดเยอะอะไรขนาดนั้น รู้ๆไปเถอะ อาจจะมีไอ้โง่ไปขึ้นประลองจริงๆก็ได้ ฝีมือระดับอ๋องเฉียวป้านานๆถึงจะได้เห็นสักทีบางทีอาจจะได้อะไรก็ได้ อ๋องเฉียวป้าพันตำลึง เราไม่ได้มาเสียเที่ยวแล้วละ สนามประลอง ฮะมีใครกล้าขึ้นมาสู้กับข้าหรือเปล่า ถ้าหากว่าชนะได้ ข้าจะให้ไปเลยหนึ่งพันตำลึง แต่ถ้าหากว่าพวกเจ้าแพ้ ข้าต้องการเพียงแค่ร้อยตำลึงเท่านั้น เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า ระดับโพเทียนขั้นหก ใช้วิชากายาเหล็ก ซึ่งอยู่ในระดับเหลือง ระดับต่ำแต่มันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่อีกหลายจุด ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะกล้าวางเดิมพันไว้สูงขนาดนี้
โดยปกติแล้ว คนที่อยู่ในระดับผูเทียน จะไม่มีทางเอาชนะเขาได้เลย อะไรกัน ไม่มีใครหน้าไหนกล้าขึ้นมาสู้กับข้าเลยงั้นเหรอ นี่มันก็ไม่ต่างจากการ เป็นสวะเลยไม่ใช่เหรอ อืม โหเทียนขั้นที่แปด ขนาดโหเทียนขั้นที่แปดยังกลัวงั้นเหรอ พี่ชาย ข้าคิดว่าที่นี่ก็มีคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาอยู่นะ ทำไมถึงไม่มีใครขึ้นไปล่ะ หรือว่าเงินเดิมพันนั้นเป็นของปลอม น้องชายเพิ่งจะมาที่นี่ เมืองใต้ฝั่ง ยุทธนี่เป็นครั้งแรกสินะ ดูจากชุดที่ใส่แล้วก็คงจะเป็นลูกเศรษฐี พ่อของเขานั้นอยู่ในระดับ หวนกูขั้นต้น และยังเป็นหนึ่งในสามปรมาจารย์ของเมืองนี้ เจ้าคิดว่าพวกเราจะกลัวแค่เรื่องเงินปลอมหนึ่งพันตำลึงงั้นเหรอ
ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนที่ เก้าถึงยี่สิบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ